สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอภาพยนตร์เป็นหนังผีเกี่ยวกับกลุ่มคนที่ต้องการสื่อวิญญาณกับผู้ที่ตายไปแล้ว ในเกมที่แพร่หลายกันในกลุ่มของวัยรุ่น ที่ฮิตเล่นกันก็คือ Talk to me รับรองเลยว่าเนื้อเรื่องนั้นเดาทางไม่ออกกันเลย จะจบลงได้อย่างไร ตามสไตล์ค่ายหนัง เอ ทเวนตี้โฟร์ ซึ่งรับรองว่าหนังแนวสยองขวัญน่ากลัว แบบกระตุกจิตกระชากใจ แบบนี้ถูกใจคอแฟนๆหนังผีแน่นอน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปรับชมกันเลยนะครับ ก่อนรับชมช่วยกดติดตาม กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับโดยที่ภาพยนตร์เปิดเรื่องมาที่งานปาร์ตี้แห่งหนึ่งที่เกิดเรื่องวุ่นๆขึ้น ชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าดักเคตเกิดอาการคลุ้มคลั่งทำให้โคพี่ชายมาตามตัวน้องชายออกไป แล้วตะโกนด้วยความโมโห บอกว่าห้ามทุกคนถ่ายคลิปวิดีโอ แต่ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น น้องชายได้ใช้มีดแทงพี่ชายจากด้านหลัง ต่อจากนั้นได้ใช้มีดแทงไปที่ลูกตาของตัวเองจนตายอย่างน่าสยดสยองตัดมาฉากมีอาหญิงสาวผิวดำวัย สิบเจ็ด ปี สูญเสียแม่ของเธอชื่อรีอาไป สอง ปีแล้ว จากเหตุการณ์ฆ่าตัวตายที่เป็นอุบัติเหตุใช้ยาเกินขนาดทำให้เธอต้องอยู่กับพ่อของเธอชื่อแม็กซ์ แต่มีอาก็ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับพ่อตั้งแต่แม่เสียชีวิตไป เธอได้ไปอาศัยอยู่กับเพื่อนสนิทสาวชื่อว่าเจดที่มีน้องชายชื่อไรลี่และซูแม่ของเธอจนสนิทกลายเป็นคนในครอบครัวเดียวกันแต่จุดเริ่มต้นความน่ากลัวก็ได้เกิดขึ้น เมื่อเจดได้ชวนมีอาไปงานปาร์ตี้แห่งหนึ่งที่จัดขึ้นโดยจอสและเฮเล่ ที่เจดอยากไปก็เพราะว่าแดเนียลแฟนหนุ่มของเธอไปร่วมงานปาร์ตี้ที่นั่นด้วย แต่เจดเธอก็ไม่รู้เลยว่าเพื่อนรักของเธอมีอาแอบชอบแดเนียลเหมือนกัน เพราะทั้งสองคนเคยรู้จักกันมาก่อนแล้ว ในระหว่างงานเลี้ยงปาร์ตี้จอสและเฮเล่ได้ชักชวนทุกคนไปร่วมเล่นเกมสัมผัสวิญญาณสื่อสารกับผี โดยมีอาได้นั่งเล่นเป็นคนแรก จอร์จได้ใช้เข็มขัดรัดตัวมีอาไว้กับเก้าอี้ให้แน่น จากนั้นเฮเล่ก็หยิบรูปปั้นมือที่ลงยันต์อักขระขึ้นมาจากกระเป๋ามาวางบนโต๊ะ พร้อมจุดเทียนทำพิธี บอกให้มีอาจับมือ พร้อมกับพูดว่า Talk to me หลังจากนั้นมีอาเธอตกใจเห็นร่างชายชาราหน้าตาน่ากลัวนั่งอยู่ตรงหน้า เธอตกใจร้องรั่นและปล่อยมือออก ชายชาราหน้าตาน่ากลัวจึงหายไป ทำให้ทุกคนในงานปาร์ตี้รู้สึกขำขันมองว่าเธอกลายเป็นตัวตลก เฮเล่พูดให้สติมีอาอีกครั้ง บอกว่าให้เธอมีสติ เมื่อเห็นอะไรอย่าปล่อยมือเป็นอันขาด เพื่อที่จะให้พูดคุยและสอบถามกับวิญญาณ มีอารวบรวมความกล้าอีกครั้ง ครั้งนี้เธอเห็นวิญญาณผู้หญิงร่างอ้วนบวมอืดหน้าตาน่ากลัวอยู่ตรงหน้า เธอพยายามที่จะสอบถามวิญญาณหญิงคนนั้น แต่สุดท้ายวิญญาณได้สิงเข้าร่างเธอ เธอแสดงอาการแปลกประหลาดนำเสียงที่แตกต่างออกไป พูดจาคำพูดที่ดูน่ากลัว บอกว่าวิญญาณหลายตัวอยู่ในห้องนี้ แต่คนที่รู้ดีที่สุดก็คือเพื่อนสาวเธอเจดและไลลี่น้องชาย ที่รู้ว่ามันไม่ใช่ตัวตนจริงของมีอา มีอาเริ่มแสดงอาการพูดจาและคลุ้มคลั่งมากขึ้นจนจอร์จและเฮเล่รีบดึงมือมีอาออกจากมือปลอมที่เธอจับไว้แน่นซึ่งมันดูเหมือนว่าวิญญาณจะไม่ยอมออกจากร่างของเธอเมื่อดึงมือปลอมออกมาพร้อมกับเป่าเทียนให้ดับลงมีอาจึงมีสติขึ้นมาซึ่งมันทำให้ทุกคนในงานปาร์ตี้นั้นตกใจกลัวหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาได้ร่วมเล่นเกมนี้กันอีกครั้งที่บ้านของเจดเมื่อแม่ของเธอไม่อยู่ออกไปทำธุระข้างนอกแต่ครั้งนี้ไลลี่น้องชายของเจดขอเป็นคนเล่นคนแรกแม้พี่สาวของเธอนั้นจะไม่เห็นด้วยเพราะยังเด็กเกินไปแต่เขาก็ไม่ฟังเมื่อเริ่มทำพิธีไลลี่ถูกวิญญาณเข้าสิงร่างเริ่มพูดจาแปลกๆหันหน้ามาพูดกับมีอาบอกเธอว่าแม่คิดถึงลูกมากๆมีอาที่ได้ฟังก็รู้สึกทันทีว่าวิญญาณที่สิงร่างไลลี่ก็คือวิญญาณแม่ของเธอนั่นเองเจดพยายามทำให้น้องชายเธอมีสติขึ้นมาแต่มีอานั้นได้ขอร้องเอาไว้เพื่อที่จะสื่อสารวิญญาณแม่ของเธอแต่หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์สยดสยองเกิดขึ้นที่ทุกคนไม่ได้คาดคิดไลลี่คลุ้มคลั่งเอาหัวเขกกับโต๊ะจนหัวแตกเลือดออกไม่พอยังจะใช้มือควักลูกตาออกมาจนทำให้ทุกคนช่วยจับเอาไว้และนำตัวส่งโรงพยาบาลหลังจากเหตุการณ์มีอาได้ขอโทษเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับไลลี่แต่เจดและแม่ของเธอไม่พอใจมองว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะมีอาที่ทำให้น้องชายของเธอต้องเป็นแบบนี้ซึ่งขณะที่มีอาอยู่ที่โรงพยาบาลเธอก็เห็นวิญญาณแม่ของเธอคอยตามเธออยู่ตลอดมีอากลับมานอนที่บ้านโดยที่แดเนียลมานอนเป็นเพื่อนแต่เมื่อตกกลางคืนมีอาเห็นวิญญาณหญิงชรามาดูท้าแดเนียลมีอาพยายามตะโกนเรียกแดเนียลให้ตื่นขึ้นมาเมื่อแดเนียลตื่นขึ้นมากลับกลายเป็นว่ามีอากลายเป็นคนดูดเท้าเขาเสียเองทำให้แดเนียลตกใจรีบหนีออกไปจากบ้านทำให้มีอาต้องการสื่อสารกับวิญญาณโดยจับมือและจุดเทียนอีกครั้งครั้งนี้เธอพบกับวิญญาณแม่ของเธอรีอาแม่ของเธอบอกว่าการตายของเธอนั้นไม่ใช่อุบัติเหตุจากการกินยาเกินขนาดเธอยังไม่อยากตายเธออยากอยู่กับลูกสาวต่อไปและรีอายังบอกอีกว่าไรลี่กำลังเจ็บปวดและทรมานกับวิญญาณร้ายที่สิงร่างเขาอยู่ไรลี่ต้องการความช่วยเหลือส่วนทางด้านเจดและแม่ที่คอยดูไรลี่ที่โรงพยาบาลแต่อาการของเขาก็ยังไม่ดีขึ้นยังไม่มีสติยังแสดงอาการคลุ้มคลั่งพยายามที่จะทำร้ายตัวเองเอาหัวชนกำแพงจนเลือดออกมาแล้วกินเลือดตัวเองมีอาได้ปรึกษากับเจดแดเนียลเฮลี่และจอสอีกครั้งเพื่อหาทางช่วยไลลี่พวกเขาได้ตามหาโคพี่ชายดักเก็ตที่เคยเล่นเกมสื่อวิญญาณ Talk to me เพื่อขอคำแนะนำโคบอกพวกเขาว่ายิ่งวิญญาณอยู่ในตัวไรลี่นานเท่าไหร่ยิ่งไม่เป็นผลดีแน่ๆส่วนมีอาก็คิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นวิญญาณยังคงสิงร่างไลลี่อยู่เพราะในเหตุการณ์ไม่ได้เป่าเทียนให้ดับไล่วิญญาณออกไป หลังจากนั้นพวกเขาจึงกลับมาที่โรงพยาบาลอีกครั้งเพื่อที่จะทำพิธีสื่อวิญญาณแต่มันก็ไม่ได้ผลกลับเจอวิญญาณผีเด็กสาวคนหนึ่งที่บอกว่าไรลี่กำลังถูกวิญญาณอีกหลายตัวกัดกินตัวเขาอยู่ในร่างมีอาเธอกลับมาที่บ้านพบกับพ่อของเธอพูดคุยเกี่ยวกับการตายของแม่แต่พ่อของเธอก็ยืนยันว่าการตายของแม่นั้นเป็นอุบัติเหตุพร้อมยื่นจดหมายลาตายที่แม่เธอเขียนเอาไว้แต่มีอาก็ยังไม่เชื่อและยืนยันว่าการตายแม่ของเธอนั้นไม่ใช่อุบัติเหตุเมื่อเธอกลับเข้ามาในห้องคนเดียวเธอก็ได้พบวิญญาณแม่ของเธอบอกว่าพ่อของเธอนั้นพูดโกหกอย่าไปเชื่อจากนั้นก็มีวิญญาณผีผู้ชายอีกคนหนึ่งเข้ามาบีบคอมีอาเธอร้องขอความช่วยเหลือจนพ่อของเธอพังประตูเข้ามาช่วยเธอเห็นเธอนอนดิ้นอยู่คนเดียวแม็กซ์เข้ามาจับตัวเธอให้มีสติขึ้นแต่มีอานั้นเกิดภาพหลอนคว้ากรรไกรมาแทงคอพ่อของเธอที่เข้าใจว่าเป็นวิญญาณผีผู้ชายตัวนั้นที่เข้ามาทำร้ายเธอมีอาโทรศัพท์บอกให้เจดมาพบเธอที่บ้านแต่เมื่อเจดมาถึงก็พบเพียงแม็กซ์นอนบาดเจ็บอยู่ในบ้านส่วนมีอานั้นแอบไปที่โรงพยาบาลไปหาไลลี่ที่นอนสลบอยู่บนเตียงส่วนซูแม่ของไลลี่ที่เห็นมีอาก็บอกว่าเธอให้อภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกชายของเธอและปล่อยให้มีอาอยู่คนเดียวกับไลลี่ตามลำพังมีอาเห็นร่างไรลี่กลายเป็นร่างหญิงชราที่น่ากลัวเธอใช้กรรไกรแทงไรลี่ที่มีวิญญาณผีเข้าสิงอยู่แต่เธอก็เปลี่ยนใจนำร่างไรลี่ใส่รถเข็นแทนเข็นรถพาไรลี่ไปที่ถนนเพื่อที่จะผลักรถเข็นออกไปที่กลางถนนให้รถเหยียบส่วนทางด้านเจดเริ่มรู้สึกไม่ไว้ใจมีอารีบโทรศัพท์ไปหาแม่ให้เฝ้าน้องชายไว้และระวังมีอาแต่มันก็สายไปเสียแล้วมีอาเข็นรถพาไรลี่ไปที่ริมถนนกำลังจะผลักไปที่กลางถนนให้รถเหยียบแต่โชคดีเจดรีบวิ่งมาทันผลักมีอากระเด็นออกไปกลางถนนแทนมีอาถูกรถชนกระเด็นออกไปไกลแต่เธอก็ฟื้นขึ้นมาได้ไม่เป็นอะไรมากแต่เธอก็รู้สึกอีกทีว่าตัวเธอนั้นก็คือวิญญาณที่ได้ตายไปแล้วตอนนี้เธอไปอยู่ในเกม Talk to me ที่คนอื่นกำลังเรียกเธอไปเล่นเกมสื่อวิญญาณเหมือนกับเธอที่เคยเล่นตอนมีชีวิตอยู่และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับเป็นยังไงบ้างครับ Talk to me หนังผีกระตุกจิตกระชากใจที่น่ากลัวน่าดูมากเลยนะครับส่วนเนื้อเรื่องฉบับเต็มจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมในภาพยนตร์ฉบับเต็มได้เลยนะครับรับรองได้ว่าคุ้มค่าคุ้มเวลามากๆสุดท้ายนี้ขอบคุณนะครับที่รับฟังจนจบและช่วยกดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ